สวัสดีครับโปเต้นะครับ วันนี้โปเต้จะมาตอบคำถามให้กับพี่หนึ่งท่านถามโปเต้มาในเพจว่าโปเต้ครับ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราขึ้นสุด back swing แล้วค่อยทำ down swing ลงมา มีจุดเช็คยังไงบ้างเดี๋ยวโปเต้มาแชร์ไอเดียให้นะครับ จะแบ่งออกเป็น 2 part part แรกก็จะเป็นเรื่องของ full swing นะครับ มีวิธีตรวจสอบสัก 3 ข้อ part ที่ 2 การขึ้นแค่ครึ่งวงสวิงหรือว่า half swing นะครับว่ามีจุดตรวจสอบยังไงว่าเราทำแล้ว พอหรือยังทำในตำแหน่งที่ back swing ดีหรือยังถึงจะ down swing ลงได้เอาละครับ เดี๋ยวทำ part แรกก่อนเป็น part ของ full swing มี 3 แบบ เดี๋ยวลองดูกันนะครับ เวลาที่เราขึ้น back swing นะครับ เรามาดูกันก่อนนะครับ วิธีตรวจสอบครั้งที่ 1 อันนี้โดยส่วนตัวผมจะใช้ขึ้นเซตปุ๊บ ผมจะฝืนเข่าซ้ายเอาไว้ ไม่ให้เข่าซ้ายผมเนี่ย move หรือว่าเลื่อนมาหาเข่าขวา เมื่อไหร่ที่ตัวผมขึ้นไปแล้วเข่าขวา ผม move มาหาเข่าซ้ายมันทำให้ผมเนี่ยยังเคลื่อนตัวหรือหมุนตัวไปได้เรื่อยๆ ซึ่งมันทำให้ผมหาตำแหน่งลงยาก ฉะนั้นเวลาของผมเองเนี่ย เวลาผมขึ้นปุ๊บผมจะฝืนเข่าซ้ายไว้ พอผมฝืนเข่าซ้ายไว้มันทำให้ตัวเราเนี่ยหมุนไม่ได้แล้วครับ หยุด พอผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันหมุนไม่ได้แล้วมันนิ่งแล้ว ผมจะค่อยๆเริ่มทำ down swing ลงมา อันนี้คือวิธีที่ 1 เป็นวิธีที่ส่วนตัวผมชอบใช้ วิธีที่2นะครับ วิธีที่ 2 อันนี้มีอยู่ในตำราทั่วๆไป set up ขึ้น back swing ขึ้นมาปุ๊บ เมื่อไหร่ที่หมุนมาแล้วขึ้นมาแล้วเต็มน้ำหนักไปลงที่ส้นเท้าขวาอ่ะผมขออนุญาตถอยนะฮะไม่เห็นกล้อง ทีนี้ครับ ขึ้น back swing ปุ๊บ น้ำหนักลงที่ส้นเท้าขวาเราตรวจสอบได้โดยการกระดกปลายเท้าซ้ายขึ้นแบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ใช้ได้ขึ้นมาปุ๊บส้นเท้าขวาแล้ว ค่อยสู่ down swing อันนี้แบบที่ 2 แบบที่ 3 นะครับ บางคนใช้ความรู้สึกแบบนี้คือขึ้นมาแล้วมือนิ่งใบเหล็กนิ่งแล้วค่อยลงขึ้นอึ๊บมือนิ่งใบเหล็กนิ่ง แล้วค่อยลง มือนิ่งใบเหล็กนิ่ง แล้วค่อยสู่ down swing อันนี้คือวิธีการตรวจสอบ back swing ง่ายๆ ว่าเราทำไปอยู่ในจุดที่เราต้องการแล้ว แล้วเดี๋ยวค่อยลง part ที่ 2 มันเป็น part เรื่องของ half swing half swing เนี่ยมันคือครึ่งวงนะครับ มันจะตรวจสอบยากนิดนึง เพราะว่ามันขึ้นมาแค่ครึ่งเดียว แต่ถามว่ามีวิธีพอที่จะเป็น guideline ได้ไหม บอกเลยว่าได้นะฮะ ครึ่งวงก็คือเราขึ้นมาปุ๊บแขนซ้ายขนานกับพื้นนะครับ ฉะนั้นเราจะใช้โจทย์ตรงนี้แหละเป็นตัวตั้งอ่ะ set up ขึ้นมาหมุนปุ๊บแขนซ้ายขนานกับพื้น มือนิ่งใบเหล็กนิ่ง แล้วค่อยเข้าสู่ Impact อีกทีนะครับ ขึ้นอึ๊บแขนซ้ายขนานมือนิ่งใบนิ่ง แล้วค่อยเข้าสู่ Impact ฉะนั้น ทั้ง2 part ทั้ง part ที่ 1 และ part ที่ 2 ผมว่าน่าจะเป็นตัวช่วย หรือว่าเป็นแนวคิดสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องของการขึ้นแล้วลงหาจังหวะไม่เจอ ลองเอา วิธีต่างๆที่โปเต้แนะนำไปลองปรับใช้ในวงสวิงของท่านดูนะครับ ว่าจะช่วยได้ไหม หรือใครมีไอเดียอะไรที่แตกต่างจากที่โปเต้แนะนำก็มาเขียนแชร์กันในคอมเมนต์นะครับ ฝากตอนสุดท้ายก็คือถ้าใครมีปัญหาอยากทราบเรื่องอะไร เขียนบอกโปเต้ได้นะครับ ไม่ต้องเกรงใจโปเต้ก็ต้องบอกตรงๆว่าบางทีโปเต้ก็คิดไม่ออกเหมือนกันว่า จะสอนเรื่องอะไรนะครับ ฝากเพจโปเต้ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยโอกาสหน้าพบกับโปเต้ใหม่ครับ วันนี้สวัสดีครับ